ธรรมชาติให้เวลามาเท่ากัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นหนึ่งวันไม่ผิดเพี้ยน ท่านจะเป็นเศรษฐีหรือยาจกไม่วกเวียน ใครจะเปลี่ยนให้มีค่าดูน่าสนใจ อย่ารอให้มีเวลามามากๆ เพราะมันยากจะมีได้ดังใจหวัง ต้องมุ่งมั่นเสาะแสวงหามาดังตั้งใจ จึงจะได้สมหวังดังใจปอง Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าแห่งเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น เป็นเมืองแห่งพญามังกร แล้วก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพา บุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็กดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางก็คือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผม เป็นภาษาอังกฤษท่านก็พิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big วัน เก้าเก้า แค่นี้ก็สามารถที่จะเข้ามาทักทายกัน สามารถที่จะเข้ามาทำความรู้จักกัน ทางข้อความหรือว่าทางไลน์ของผมได้ในทุกๆวันนะครับ ที่ท่านเห็นหน้ากล้องขณะนี้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นมีดส่วนหนึ่งนะครับที่ผมได้รวบรวมนะครับนะ ก็ ที่สำคัญนั้นนะครับเป็นเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดเลือกนะครับเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดกรองนะเป็นมีดที่ได้ผ่านการคัดสรร นะก็ต้องบอกว่ามาเป็นอย่างดีนะครับนะที่สำคัญยิ่งกว่าก็คือในเรื่องของแต่ละเล่มนั้น เป็นมีดที่มีประสบการณ์นะครับนะเป็นมีดที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาค่อนข้างพอสมควรต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ ก็เนื่องจากว่าตัวผมเองนะครับก็มีโอกาสนะครับนะได้ เดินทางนะก็เรียกว่าเป็นผู้ที่เดินทางบ่อยนะครับก็เนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็ทำธุรกิจทางด้านรับเหมาก่อสร้างนะ ก็มีโอกาสที่ได้เดินทางไปทุกที่ทุกหนทุกแห่งนะครับที่สำคัญนั่นแหละครับก็ มีพรรคมีพวกนะครับนะมีเพื่อนเยอะนะและที่สำคัญเพื่อนแต่ละท่านนั้นก็ เป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะที่สำคัญก็รู้ว่าผมเองเนี่ยก็คือเป็นผู้ที่ชอบทางด้านเครื่องรางนะโดยเฉพาะมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนะ อ่านั่นแหละครับพูดถึงมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับก็นะครับนะใครๆก็ อยากจะมีไว้ในครอบครองนะต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจริงๆแล้วนะครับนะ มันไม่มีราคาถูกนะครับอันนี้คือเรียนท่านตรงๆนะ เออนะครับถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจริงๆนะ อันนี้ก็เรียนท่านไว้อย่างนี้นะครับนะก็ ไม่มีราคาถูกแน่นอนนะครับนะ ถ้าเราต้องการนะครับหรือว่าถ้าเรามี กำลังหาอยู่อะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้อง ต้องหาดูดีๆนะครับนะหาดูดีๆนะ อมอง ก็คือว่าใช่จริงๆนะครับนะ ที่สำคัญนะครับหลายท่านก็ถามผมมาว่ามีดของอาจารย์ Nakarin มีใบรับรองให้ไหมครับประมาณอย่างนี้นะครับนะไม่มีสักเล่มเลยนะครับเรียนท่านตรงๆอย่างนี้นะก็คือ คงไม่ว่ากันนะครับนะก็เนื่องจากว่ามีดเนี่ยก็ส่วนใหญ่ผมก็ได้มาจาก ชาวบ้านนะครับนะผมเองเป็นคนบ้านๆนะว่ากันง่ายนะ อ่าแล้วก็เป็นถ้าอยากจะได้มีดสักเล่มหนึ่งเนี่ยนะครับนะผมก็ ไม่ได้ไปหาที่เซียนที่ไหนว่ากันง่ายนะก็ส่วนใหญ่ของจริงของแท้นะครับก็อยู่กับชาวบ้านนั่นแหละเพียงแต่ว่าใครจะเข้าถึงได้มากน้อยกว่ากันนะ ใครจะรู้แหล่งได้มากกว่ากันว่ากันง่ายนะครับนะ ของดีๆก็มีอยู่ทั่วไปนะครับนะไม่ใช่เฉพาะมีอยู่ในเขตจังหวัดนครสวรรค์เท่านั้นนะครับนะ มีดหมอหลวงพ่อเดิมเนี่ยมีทุกทุกที่เลยว่ากันง่ายทุกจังหวัดนะครับนะเออ ก็คือทั่วไทยก็คือขจรกระจายไปอยู่ทั่วไทยนะโดยเฉพาะคนไกลๆที่เราชอบพูดกันว่าคนใกล้เกลือกินด่างนี้ก็มีเยอะแยะมากมายนะ คนบ้านหนองโพไม่รู้จักมีดหลวงพ่อเดิมก็มีนะ อย่าอย่าไปคิดว่าเขารู้จักทั้งหมดนะครับนะคนไกลนี่เวลาเขา ได้ข่าวนะครับนะไกลแค่ไหนเขาก็บินมานะนั่นแหละครับเขาได้นะคนในยุคนั้นสมัยนั้นนะก็คือหลวงพ่อจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามาร่วมด้วยช่วยกันนะ หลวงพ่อเดิมเราเนี่ยท่านเป็นนักสร้างเป็นนักพัฒนานะครับนะเป็นผู้ สร้าง จะเป็นโบสถ์ศาลาการประเรียนนะครับนะหรือว่าแม้กระทั่งโรงเรียนอะไรต่างๆพวกนี้นะท่านสร้างเยอะแยะมากมายนั่นแหละครับนะ ก็ไม่รู้ท่านเอ่ยจะสร้างอะไรเนี่ยก็ญาติโยมหรือว่าศิษยานุศิษย์จะอยู่ไกลแค่ไหนเขาก็บินมานะ อ่ามาก็มาร่วมด้วยช่วยกันมาทำบุญนั่นแหละนะครับนะพอมาทำบุญก็หลวงพ่อก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนอกจากเครื่องรางหรือว่ามีดหมอนี่แหละนั่นแหละครับนั่นจึงเป็นที่มาว่า ของดีของใช่ของแท้เนี่ยก็จะไปอยู่กับชาวบ้านทั้งนั้นแหละนะ คนบ้านนอกสมัยก่อนเนี่ยนะถ้าหลวงพ่อจะสร้างอะไรเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยชาวบ้านเขาไม่มีตังค์นะแต่ก็เอาข้าวมาช่วยเหลือ จะเป็นข้าวเปลือกข้าวสารนะจะเป็นแรงอะไรต่างๆพวกนี้นะครับนะช่วยด้วย ใจรักและศรัทธาจริงๆว่ากันง่ายนะ อ่าอันนี้ก็เกริ่นให้ท่านได้ได้ทราบนะครับตรงนี้เอาละนะครับวันนี้นะครับผมจะได้นำเอาเป็นมีดปากกาเล่มนี้นะครับนะมีดปากกาที่วางไว้อยู่นะเดี๋ยวผมหยิบขึ้นมาให้ท่านชมเลยดีกว่านะ อ่าเป็นมีดปากกาที่หาได้ยากนะครับเป็นมีดปากกาที่หาได้ยากนี่นะครับนะ อ่ามีดปากกาเล่มนี้ก็นะครับมีความยาวนะครับนะ เฉพาะใบนี่ก็อยู่ประมาณ สามนิ้วนะครับประมาณสามนิ้วนะแต่รวมด้ามฝักนะครับนะ ห้านิ้วเป๊ะพอดีเลยนะห้านิ้วเป๊ะพอดีนะครับมีดปากกาเล่มนี้นะ ถือว่า เป็นมีดปากกาที่ หาชมได้ยากจริงๆนะครับหาชมได้ยากอันนี้ก็พยายามจะให้ท่านได้ดูภาพเต็มๆก่อนนะ ภาพเต็มๆก่อนนะครับนะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะครับเป็นมีดหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพของเรานี่แหละนะ อ่าอันนี้ก็เป็นมีดที่ผมเก็บนะครับนะไว้นานมากนะครับนะเฉพาะเล่มนี้ก็อยู่ กับผมมาก็เรียกว่าหลายสิบปีนะครับหลายสิบปีนะเป็นมีดที่อยู่ในเซฟทั้งนั้นเลยนะก็ ผมจะค่อยๆนะครับนะค่อยๆเอามาให้ท่านได้ ศึกษาเรียนรู้ นะครับค่อยๆให้ท่านได้ดูได้ศึกษาเรียนรู้เนี่ยเป็นเป็นมีดเล่มนี้นะครับนะ ไหนๆก็เรา เก็บไว้นะครับก็ถ้าเก็บไว้คนเดียวก็คงถามว่ามันมีประโยชน์ไหมล่ะเก็บไว้คนเดียวก็มีอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าจะให้มีประโยชน์ยิ่งกว่าก็ เอามาแบ่งปันนี่แหละครับนะ เอามาแบ่งปันอย่างน้อยๆเนี่ยท่านก็จะได้เห็นนะครับนะท่านจะได้เห็นเผื่อท่านต้องการไปเช่าหาบูชาที่ไหนอะไรต่างๆแบบนี้นะ นะท่านก็จะไม่ต้องไปโดนเขาหลอกนะครับนี่ถ้าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะแต่ถ้าเป็นมีดแบบนี้ก็จะจะพบหาเจอได้ยากหน่อยนะ ผมเรียนท่านตรงๆแบบนี้แหละนะครับนะเป็นมีดที่หาพบเจอได้ยากนะเป็นมีดที่ มีรายละเอียดค่อนข้างที่จะสูงมากนะครับนะมีความปราณีตในการที่ เขาเรียกว่าการทำมากๆว่ากันง่ายนะครับนะเป็นศิลปะของช่างสอนนะครับนะเป็นเสมาใบโพเต็มใบเนี่ยนะของช่างสอนนะครับ รวมด้ามฝักเลยนะครับอยู่ที่ห้านิ้วเป๊ะเลยนะห้านิ้วเป๊ะพอดีนะครับนะไม่ได้วัดให้ดูแต่ก็ ผมวัดแล้วนะครับผมวัดแล้วนะเฉพาะใบก็อยู่ประมาณสัก สามนิ้วนะครับสามนิ้วนะรวมด้ามฝักอยู่ที่ห้านิ้วประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็มาเรียนท่านให้ท่านได้ทราบนะครับนะ เอาล่ะนะครับก็เรามาชมกันนะก็ไม่อยากจะใช้เวลานะครับให้เยอะนะครับนะ มีดมันเล็กบางทีผมหยิบบางทีกลัวจะหล่นนะครับนะ เดี๋ยวให้ท่านชมภายนอกก่อนนะครับให้ท่านได้ชมภายนอกก่อนนี่นะ อ่านะครับนะ อันนี้จะเป็นภายนอกก็คือฝักนะครับให้ท่านชมในส่วนของแหมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่านะครับนะ แหมรัดเนี่ยก็ยังสมบูรณ์อยู่นะครับนะก็ได้มาก็ไม่เคยไป นะครับนะสมบุกสมบันอะไรมากนะครับเก็บนะเป็นมีดที่เก็บ นะครับเป็นมีดที่เก็บอันนี้ก็ นะท่านจะเห็นได้ว่านะครับจะเป็น แหมรัดนะครับไข่ปลาอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังถือว่า สมบูรณ์ทุกส่วนนะครับนะถือว่าครบทุกส่วนเลยนะอันนี้ให้ท่านชมในส่วนของภายนอกก่อนนะ อ่าเป็นมีดสองกษัตริย์นะครับนะก็มีที่เหน็บนะก็ก็ยัง ถือว่าดีทั้งหมดนั่นแหละนะครับนะไม่มีอะไรชำรุดนะเสียหายอะไรทั้งสิ้นนะครับนะก็เนื่องจากว่าผมเองนี่ก็ เป็นคนที่มีความรักนะครับมีความชอบมีความศรัทธานะครับในบารมีของหลวงพ่อเดิมนี่ค่อนข้างที่จะ อ่า ต้องบอกว่า ไม่รู้จะหาอะไรมาเทียบเท่าว่ากันง่ายนะครับนะ และที่สำคัญนี่ผมเป็นคนที่รักนะครับในเรื่องของเครื่องรางมากนะถ้ามีแล้วนี่นะครับนะมีมาไว้ในครอบครองผมจะเก็บรักษาค่อนข้างที่จะ ดีนะครับนะจึงอยู่ในสภาพที่เห็นนี่แหละนะครับนะอยู่ในสภาพที่เห็นนี่แหละนะ อ่านะครับ นะก็ ยังไม่มีรอยเสียหายอะไรมากมายนะก็เนื่องจากว่าผมเองเป็นผู้ที่รักและก็มีคนที่หวงแหนมากๆนะครับในเรื่องของ นะครับนะด้ามก็นะครับเต็มไปด้วยความงดงามนะ เต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะแต่ว่ามีดเล่มนี้เวลาเดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็จะติดรถไปตลอดวางหน้ารถตลอดว่ากันง่ายนะ อ่าก็จะ โดนแดดนะครับนะแสงแดดก็ร้อนจัดอยู่แล้วนะครับสภาพก็ออกมาเป็นลักษณะอย่างนี้ นะก็อันนี้ก็เรียนให้ท่านได้ได้ทราบนะครับเป็นแบบนี้นะเอาล่ะนะครับก็ในมีดหนึ่งเล่มนะก็จะมีองค์ประกอบด้วยกันอยู่สามส่วนใหญ่ๆนะครับหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของฝักสองก็จะเป็นในเรื่องของด้ามนะครับนะ อ่าสามนะครับก็จะเป็นในส่วนของใบนะอ่าพอพูดถึงใบก็นี่นะครับนะ อ่าก็จะนะครับนะเดี๋ยวขออนุญาตก็จะซูมนะครับนะให้ท่านได้ เห็นนะครับให้ท่านได้เห็น ชัดๆนะครับให้ท่านได้เห็นความคมชัดลึกนี่แหละนะ การทำคลิปทำวิดีโอนะครับผมก็จะเน้นในเรื่องของ อาการความชัดเจนนะความชัดเจนนะก็เนื่องจากว่า อา อยากจะให้ท่านอ่านนะครับนะความเก่านะความเป็นธรรมชาตินะครับในใบมีดนะใบมีดหรือในทุกๆส่วนว่ากันง่ายนะครับ ในส่วนสำคัญจริงๆมีดนี่นะครับก็อย่างที่ผมได้ได้เรียนนะครับมันก็ จริงๆมันสำคัญทั้งหมดนั่นแหละนะแต่ว่าที่เขานิยมดูกันเนี่ยก็ในเรื่องของนะครับช่วงกันนะช่วงกันรัดนะครับแล้วก็แหมรัดกันอะไรต่างๆพวกนี้นะ อ่านี่ครับที่ที่ที่ผมให้ท่านชมนะครับนะคือวางนิ่งๆเลยนะครับวางนิ่งๆพยายามให้ท่านได้ดู ในส่วนของ ของแหมรัดนะครับในส่วนของแหมรัดนี่นะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเหน็บนะครับนะก็ยังอุดมสมบูรณ์นะครับนะ ครบถ้วนครบถ้วนว่ากันง่ายนะครับไม่มีจุดไหนที่เสียหายนะเสียหายไปว่ากันง่ายนะครับนี่ก็ ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนี่นะก็นี่นะครับ อันนี้ส่วนปลายนะครับส่วนปลายของของแหม ของของฝัก ของฝักนะเป็นแหมรัดนะครับนะก็ เส้นลวดนะครับลูกศรนะก็ยังเป็นแหมลูกศรนะครับนะก็ยังครบชัดเจนนะครับมีความงดงามมากนะครับนะ คมชัดลึกนะมีดเล่มนี้เป็นมีดชั้นครูเป็นมีดปรมาจารย์นะครับนะก็ เอาไว้ ให้ชมเอาไว้ให้ดูนะครับนะเผื่อท่านต้องการไปเช่าหาบูชาที่ไหนนี่ก็จะได้ไม่ต้องไป เขาเรียกว่ามีรูปแบบนะมีรูปแบบที่จะเข้าไปดูว่ากันง่ายนะครับนะโอเคนะครับพอชมในส่วนภายนอกเสร็จปั๊บเนี่ยเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตก็จะ ให้ท่านได้ชมนะครับในส่วนของภายในนะส่วนภายในนะครับ อ่านี่นะครับ อ่า <coughs> นะครับเมื่อกี้ ให้ดูในส่วนของภายนอก นะครับในดูส่วนของภายนอก อ่านอกนะครับนะว่าเก่านะครับนะไม้นี่เป็นไม้นะครับเป็นอ่าเป็นงานะครับ อ่าเป็นงาที่นะครับ อ่าข้างนอกให้ท่านดูว่านะครับสมบูรณ์นะแต่ข้างในก็คือ อ่ามีความเก่าแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์อยู่นะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นนะ อ่านะครับนะจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ พยายามจะให้ท่านได้เห็นนะครับนะความใช่นะ นี่นะครับอ่างดงามนะครับนะมองตรงไหนอย่างไรก็เต็มไปด้วยความเก่านะนี่ก็ให้ท่านดูนะครับโอเคก็ขออนุญาตก็จะ เอาวางฝักเอาไว้นะครับนะวางฝักเอาไว้นะ ก็มาดูกันในส่วนของ อ่านะครับนะอ่านี่นะผมจะวาง อ่าฝักเอาไว้ก่อนนะครับอ่าทีนี้ก็มาดูในส่วนของใบนะครับนะอ่าใบนี่นะครับเป็นมีดที่ อ่าเต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยความ เขาเรียกว่าความงดงามนะครับนะเต็มไปด้วยเสน่ห์นะก็รู้สึกจะมีคราบน้ำมันอยู่นะครับนะที่ผมได้ ชโลมนะครับที่ผมได้ชโลมเอาไว้นะก็เพิ่งเอาออกมานะครับให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนี่แหละนะ อันนี้เป็นคราบไคลนะครับ นะออกมานะครับนะออกเป็นลักษณะนะครับนี่เป็นเป็นคราบไข่ที่ท่านเห็นอยู่นะครับนี่นะก็ นะเต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วย ความ เขาเรียกว่าความเข้มขังนะความเข้มขังนี่นะครับ ให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ดูนะครับความงดงาม นะของใบนะครับ เล่มนี้นะครับนี่เล่มนี้นะก็เป็นสนิมที่นะครับเป็นสนิมที่ มี เขาเรียกว่านะครับเป็นสนิมที่ เป็นเหมือนกับ คราบไคลนะครับที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะ ที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะ ก็มาให้ท่านได้ ดูให้ท่านได้เห็นนะครับเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนะก็คือ อ่านี่นะครับนะ นี่นี่นะครับมือผมจะสั่นนะครับมือผมสั่นนะมือไม่นิ่งว่ากันง่ายนะครับนะอันนี้ก็ ให้ท่านได้ดูนะครับความงดงามของ นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจากความเป็นธรรมชาติของมีดเล่มนี้นะ ท่านดูนะครับท่านดูจากนะครับ ใบมีดนะครับจากใบมีดนะ แนวเซาะล่อง นะครับนะ ล่องเลือด ก็ถือว่านะครับเต็มไปด้วยคราบไคลเต็มไปด้วยสนิมนะครับแต่คนใช้มีดนะครับการหลักใช้มีดจริงๆเนี่ยถ้าเราใช้มีดเป็นเนี่ยถ้าคนรักมีดนะ สามเดือนนะครับนะแต่ไม่เกินหกเดือนเนี่ยเขาก็จะเอาออกมาก็คือชโลม นะน้ำมันนะครับเอามาชโลมน้ำมันนะให้ท่านได้ ให้มีความ เขาเรียกว่างดงามอยู่ตลอดเวลานะครับนะถ้าคนใช้นะมีดที่ใช้ว่ากันง่ายนะครับมีดที่ใช้นี่ไม่ไม่เคลอะขะนะครับนะไม่เคลอะขะก็ เขาจะนำมาออกมาชโลมน้ำมันนะครับอยู่ เป็นช่วงๆเขาเรียกว่าอย่างต่อเนื่องว่ากันง่ายนะครับนะ ส่วนตรงนะครับนะตรง โคนของใบนะครับนะก็จะเต็มไปด้วยยังนะครับนะ คราบไคลนะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับ นี่นะก็คือสนิมก็จะมีอยู่บ้างนะครับมีอยู่บ้างแต่ผมก็จะคงนะครับสภาพ เดิมๆเอาไว้นะจะไม่ไป เขาเรียกว่าจะไม่ไปทำลายนะครับนะรักษาความเดิมๆให้ท่านได้เห็นให้ท่านได้ สัมผัสอยู่ว่ากันง่ายนะครับนะส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะ เพียงแต่เอาน้ำมันลูบๆนะครับลูบๆเอาไว้ นะ นะนะครับนี่ให้ท่านได้ดูนะครับก็เป็นมีดที่ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะเขาใช้กัน นะก็เอามาให้ท่านได้เห็นมาให้ท่านได้ดูนะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ นี่นะ ครับ ก็เต็มไปด้วยนะครับเต็มไปด้วยความงดงามนะสำหรับมีดปากกาเล่มนี้นะ อ่านะครับนะมีความยาวของใบนะครับรวมด้ามฝักอยู่ที่ อ่า ห้านิ้วพอดีนะครับห้านิ้วเป๊ะเลยนะ อ่านี่มาให้ท่านได้ ดูในส่วนนะครับนะ ก็ส่วนใหญ่นะครับมีดนี่เขาจะศึกษากันในเรื่องของความเก่าแล้วก็เน้นความเป็นธรรมชาติแล้วก็ ดูถึงความเป็นจริงนั่นแหละนะ อ่านะครับนะมีดเล่มนี้ก็จะเป็นอีกเล่มหนึ่งนะครับเป็นมีดยุคปลายที่ มีความงดงามนะครับมีความงดงามมากนะ มีความ มองตรงไหนอย่างไรก็นะครับเต็มไปด้วย เสน่ห์เต็มไปด้วยเสน่ห์นะอันนี้ก็ เอามาให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะ อ่านี่นะก็ตรง ส่วนของสันมีดนะครับสันมีดในช่วงปลายเนี่ยก็จะ เป็นสันปะหมอนะลบด้วยสันปะหมอนะครับนะงดงามนะครับนี่งดงามมากนะนี่นะครับก็ให้ท่านได้ชมให้ท่านดูนะครับ นะแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับอีกด้านหนึ่งก็จะเต็มไปด้วย ความ ใช่นะครับเต็มไปด้วยความใช่นะ อ่านี่นะครับพยายามจะให้โฟกัสนะครับโฟกัสให้ท่านได้ดูในส่วนของ สนิมนะครับนะดูในโฟกัสให้ท่านดูเนื้อเหล็กนะครับนะเพราะว่าแสงมัน อยู่ที่มุมนะครับนะมุมไหนที่ ส่องเข้าไปแล้วทำให้เห็น ความเป็นธรรมชาตินะครับความเป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่บนใบมีด นี่นะอย่างนี้นะครับ อ่านี่อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เดี๋ยวผมพยายามจะ ซูมนะครับนะพยายามจะซูมให้ท่านได้ นี่นะครับนะให้เห็นความ นี่นะครับนะนี่ก็ นี่ให้ดูนะครับให้ชมนะ อ่านะครับ อ่าในส่วนของใบมีดนะทีนี้ก็มาดูในส่วนของกันนะครับนะกันนี่ก็อย่างที่ผมได้เคยเรียนเอาไว้นะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆนะก็เนื่องจากว่าเป็นจุดที่ ได้รวบรวมนะครับนะมวลสารทั้งหมดนะมวลสารทั้งหมดนะครับนะมาบรรจุไว้ในที่ ช่วงของกันนะครับนะบรรจุลงไปในนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกศาหลวงพ่อนะหรือไม่ก็จะเป็นในส่วนของ มวลสารต่างๆนะครับแผ่นตะกรุดนะแผ่นทองเหลืองแผ่นทองแดงอะไรต่างๆวันนี้ก็จะบรรจุลงไปในนี้นะครับเมื่อบรรจุเสร็จปั๊บก็จะปิดด้วยคั่งนะครับนะปิดด้วยคั่งอันนี้ก็ แน่นปึ๊กเลยนะครับนะปิดอย่างดีเลยนะ นี่ก็เอามาให้ท่านได้ชมให้ท่านได้ดูนะครับ นะอันนี้ก็ ดูนะครับนะความงดงามความงดงามนะทีนี้ก็มาดูนะครับนะในส่วนของ นี่นะครับ นะนะครับด้ามนะครับด้ามนะอย่างที่ผมบอกนะครับนะถ้าเล่มนี้ก็จะติดตัวผมไป ไปทุกที่นะครับไปทุกหนทุกแห่งว่ากันง่ายนะครับนะติดไปทุกที่เลยนะ ก็ส่วนใหญ่จะถ้าขับรถไกลๆก็จะวางหน้ารถนะครับนะก็ สภาพของด้ามก็จะโดนแดดนะ เยอะไปหน่อยนะเยอะไปหน่อยที่สำคัญก็จะ เขาเรียกว่าเหงื่อไข่นะครับนะคนเราเนี่ยก็จะ เหงื่อของคนเนี่ยก็จะมีทั้งเปรี้ยวมีทั้งหวานมีทั้งมันมีทั้งเค็มนะก็เนื่องจากว่าคนเราเนี่ยกินสารพัดนะครับนะกินสารพัดนะ เวลาสัมผัสนะครับ เยอะๆนะครับนานๆเนี่ยก็จะออกมาเป็นสภาพแบบนี้นะครับตามกาลเวลาว่ากันง่ายนะ ตามกาลเวลานะครับ อ่านี่ครับก็ส่วนปลายด้ามก็จะเห็น ลายนะครับเห็นลายของงานะ เห็นลายของงางาก็สมบูรณ์นะครับนะงาตันปึ๊กเลยนะ แน่นปึ๊กเลยสำหรับเล่มนี้นะ อ่านะครับนี่ก็เห็นเห็นเป็นลายนะครับลายเพราะว่ารอยเขากลึงนะครับรอยเขาใส อ่างานี่ก็จะออกเป็น อ่าเหมือนกับนะครับไม้สักนะลายของงานี่นะพอกลึงออกมานะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับลายไม้สักอย่างนี้เป็นต้นนะ นี่ครับก็ให้ท่านได้ดูให้ท่านได้ชมนะครับนะเอาละนะครับตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้นะ ผมก็ใช้เวลามา ยี่สิบสามกับแปดวินาทีนะครับนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับท่าน เข้ามาติดตามรับชมนะครับนะทางช่อง YouTube ของผมนี่แหละนะครับเมื่อชมแล้ว มันก็มีอยู่สองอย่างนะครับนะชมแล้วมีอยู่สองอย่างนะ อ่าก็คืออย่างแรกเนี่ยชมแล้วหากว่าท่านเห็นว่าดูดีมีประโยชน์นะครับต่อ เพื่อนๆมนุษย์ด้วยกันนะก็อย่าลืมนะครับนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับนะ หรือหากท่านไหนนะครับหากท่านไหนที่ติดตามรับชมนะครับนะที่เข้ามาติดตามรับชมชมทางช่อง YouTube ผมมาโดยตลอดนะ เมื่อชมแล้วนะครับเห็นปัญหาตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับก็อย่าไปเก็บปัญหาอย่าไปเก็บข้อสงสัยนะครับนะ เอาไว้เพียงคนเดียวนะครับนะท่านก็หลังไมค์มาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นี่แหละนะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นี่แหละนะครับนะทุกๆคำถามมีคำตอบให้กับทุกท่าน อย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ